สวัสดีเจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะเจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาทดลองเจ้า พามาทดลองหันเป็นทำกันใน ในคลิปเนาะ หันเป็นทำกันในคลิป ทดลองอย่าง ทดลองมันอย่าง ทด วันนี้จะพามาทดลองปลูกต้นหอมเจ้า ปลูกต้นหอมในตะกร้าขนมจีนเนาะ แต่สำหรับวันนี้เขาจะปลูกใส่ดินนะเจ้า ปลูกใส่ดินตัวเนาะ ก็มันมีหลายสูตรเนาะ บางคนก็ปลูกบ่ใส่ดิน บางคนก็ใส่ดิน บางคนก็ปลูกวางบนน้ำ เดี๋ยวเราจะลองดูวันนี้วิธีแรก วิธีแรกวันนี้ที่เราจะลองทำคือ ปลูกในดิน ใส่เอาดินใส่ตะกร้าขนมจีนเนาะ เนาะ ใส่ตะกร้าขนมจีนแล้วก็เราก็จะลองเอาไปปลูกดูว่ามันจะเกิดจริงไหม แล้วก็กี่วันมันถึงจะงอกเนาะเจ้าเนาะ กี่วันมันถึงจะงอก เดี๋ยวไปดูกันนะเจ้า ไปดูกันเลยปะ ปะ ปะ เจ้า เดี๋ยวจะพาไปทำนะเจ้าเนาะ
เอาละเจ้า อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเน้อเจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเน้อเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเน้อเจ้า ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตักดินก่อนนะเจ้าเนาะ เตรียมดิน ตักดินใส่ตะกร้าขนมจีนที่เราเตรียมไว้เจ้า ก็จะบ่ต้องใส่เต็มตะกร้านะเจ้า บ่ต้องใส่เต็มตะกร้าเนาะ มีด้วงตัว มีด้วงตัว เดินดุกดิกดุกดิกด้วงอยู่ในดินเจ้า เราบ่ต้องใส่เต็มจนเกินไปเนาะ ก็จะเหลือพื้นที่ไว้สักประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ ให้เหลือปากตะกร้าไว้สักประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองปลูกกันว่ามันจะ มันจะเกิดอย่างเปิ้นว่าแต่ก็ แล้วก็ใช้เวลาการงอกกี่วันเนาะเจ้า เนี่ยดินก็จะประมาณนั้นเจ้า ต้นหอมที่เราจะปลูก ก็นำมาตัดหัวออกเจ้า แล้วก็วางลงไปเลย จับเรียงให้ชิดกันเลยเจ้า จับเรียงให้ชิดกันเนาะ วางให้มันชิดกันเพื่อที่เวลามันงอกขึ้นมา มันจะได้บ่หักเจ้า ใบมันจะได้บ่หัก ใบมันอยู่ใกล้ๆชิดๆกัน มันก็จะช่วยพยุงกันให้มันตั้งขึ้นเนาะเจ้าเนาะ จากที่ดูเปิ้นมา อันนี้ก็คือเราทดลองเจ้า เราทดลองทำดูว่ามันจะออกมาได้เหมือนเปิ้นก่อ ไผที่ยังบ่ได้เคยทำ เคยแต่คิดว่ามันดีก่อ มันดีก่อ คิด แต่ยังบ่เคยลงมือ ลองทำเลยเจ้า ลองทำดูเนาะ เนี่ย เราก็ปลูกไว้ ถ้า ถ้างอกนะเจ้า ถ้างอกอย่างเปิ้นว่าแต้เนาะ ก็จะสามารถเก็บไว้กิน ไว้ใส่ไข่เจียว เอาไว้ใส่ป่น เอาไว้ใส่น้ำพริก หยังได้หมดเจ้า ต้มจืดหยังก็ตัดไปใส่ได้เนาะ ประมาณนี้เจ้า เรียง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 ไว้ ต่อไปเราก็จะเอาไปรดน้ำเจ้า นี่ได้ประมาณนี้แล้ว ได้ประมาณนี้เพราะหยัง ทำไมถึงใส่บ่เต็มตะกร้า หัวหอมหมดแล้วเจ้า มีแต่เอี้ยเนาะ อันนี้คือมันเหลืออยู่ในครัวก็เลยเอามาลองทำดูสิว่ามันจะเป็นยังไง รดน้ำไว้เจ้า ทิ้งไว้เนาะ รดน้ำแล้วมันจะฟูๆนิดนึงก็กดให้มันจมดินเนาะ ก็หวังว่าจะงอกอย่างที่เปิ้นทำกันเนาะ ไผที่ยังบ่ บ่เคยลองทำก็ลองทำดูนะเจ้าเนาะ ปลูกต้นหอมไว้กินเอง เพราะว่าต้นหอมที่เราปลูกเนี่ย บางทีเราซื้อมากินบ่หมดเจ้า เสียดายเนาะ แล้วก็เราใช้ปริมาณบ่เยอะ เราปลูกไว้แบบเนี้ย เวลาเราจะใช้เราก็ตัดไปกินได้ ตัดแค่นิดหน่อยไปกินก็ได้เจ้า เนาะ นี่เจ้า อันนี้ผ่านไปเจ็ดวันเนาะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆเตอะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เริ่มงอกแล้วเจ้า จากที่หมด หมดหวังว่ามันจะงอกก็ แต่สุดท้ายมันก็งอกขึ้นมาให้เห็นเจ้า นี่ ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะ ตอนแรกก็นึกว่ามันบ่งอกแล้ว นึกว่าบ่งอกแล้ว นึกว่าเน่าไปหมดแล้วเจ้า ก็งอกออกมา เริ่มงอกออกมาก็ดีใจเจ้า พอไปเห็นต้นหอมเริ่มงอกก็ดีใจเนาะ เนี่ย อันนี้ผ่านไปเก้าวันก็ประมาณเนี้ยเจ้า เก้าวันเนาะ อาทิตย์กว่าๆเหมือนกันก็เริ่มงอกขึ้นมาเยอะละ แตกหน่อออกมา พอประมาณ ใครที่ยังบ่เคยทำก็ลองทำดูนะเจ้า ลองทำดูเลยเนาะ ดูแต่ในคลิป YouTube ที่คนอื่นเพิ่นทำไว้ก็เลย ลองดูสิ อยากทำดูว่ามันจะเกิดจริงไหม แล้วก็มันจะได้กินจริงไหมเนาะ นี่ผ่านไปอีกหนึ่งวันก็จะได้ประมาณนี้เจ้า คลิปนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะเจ้า ภาพรวมตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่าสุดท้ายแล้วก็จะได้ต้นหอมที่แบบว่า เป็นที่พอใจเจ้า สามารถเอาไว้กินได้ แต่อันนี้หอมนี่มันจะเป็นหัวเล็กนิดนึงเนาะ หัวเล็กนิดนึงมันก็เลยออกมาใบบ่ค่อยอวบบ่ค่อยใหญ่แต่ใด ก็แนะนำว่าถ้าจะเอามาปลูกไว้กินใบแบบนี้ ให้ใจหอม หอมแดงที่หัวใหญ่ๆนะเจ้า เนาะ น่าจะใบมันน่าจะอวบกว่านี้ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกที่ลองทำนะเจ้า วิธีแรกที่ลองทำ ก็คือการเอาดินใส่ตะกร้าขนมจีนแล้วก็เอาหัวหอมไปตัดตรงหัวข้างบนออกแหลมๆเจ้า แล้วก็เอาชำไว้ในดินเลยเนาะ ก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะงอกบ่งอก อันนี้วันที่สิบสองแล้วเจ้า นี่นี่นี่ประมาณนี้เจ้า งอกยาวแล้ว พอได้งอกแล้วก็จะเริ่มงอกเร็วเลยเจ้า พอเปิ้นเริ่มงอกแล้วจะงอกอย่างเร็วเลย คือจะตามตามกันออกมาอย่างเร็วเลยเจ้า นี่เริ่มสวยแล้วเจ้า เริ่มสวยแล้ว งอกเกือบจะทุกหัวแล้ว งอกออกมาเกือบทุกหัวแล้วเจ้า ก็ถือว่าได้ผลเจ้าได้ผลเน้อลองดู แต่หัวหอมที่ลองตรงนี้คือหัวมันเล็กไปก็เลยได้ใบบ่ใหญ่เนาะ ได้ใบได้ต้นบ่ใหญ่บ่สูงบ่สวย บ่อวบ ต้นบ่อวบ แต่มันก็สวยงามอยู่นะ แต่นี่ก็กินได้นะเจ้า ตัดไปกินได้เลยเนาะ นี่สิบสี่วันผ่านไปเป็นแบบนี้แล้วเจ้า นี่ สวยงามกับเจ้า เนาะ ก็พอได้กินเนาะ นี่สิบห้าวันแล้วจ้า เป็นจะได้เจ้า โอเคเนาะ โอเค โอเค สำหรับการทดลองครั้งนี้ก็ถือว่าผ่าน ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะเจ้า เดี๋ยวมาดูคลิปใหม่เนาะ เดี๋ยวรอดูคลิปใหม่ว่าจะทำอะไรอีกเนาะ ตอนนี้ก็สิบห้าวันกำลังสวยละ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า มีบางหัวที่ยังบ่งอกนะเจ้า แต่บ่ฮู้ว่าจะงอกหมดก่อเนาะ น่าจะงอกหมดอยู่ มีแววๆขึ้นมาละ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเจ้า บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า